โอ้ย เมื่อเช้าว่าสวยแล้วนะ ตอนเที่ยงยิ่งสวยกว่าเพราะมันมีลมพัดมา โอ้งามงามงาม มองผ่าน ซุ้มมาใหม่ โอ้สุดยอดตอนนี้ดอกคอสมอสสวยมากๆเลยคุณผู้ชม หยุด
มันยังย่อไม่เสร็จ
อ่ะโอเคได้อยู่ จะย่อเลยขนาดในกล้องนี้ขากล้องนี้เนี่ยโอ้ย แต่เวลาเพชรของคุณผู้ชม เข้ามาให้กำลังใจคู่หูนะฮะหลังจากที่คลิปที่แล้วไป
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดบ้านป้าอ้วนมานะฮะทำไปหิวไปนึกถึงแต่กุ้งเผากุ้งเผา ตรงนี้แล้วสินะ อันนี้ของอ๋อนี่ เอฟ ซี พี่เสือเองนะครับผม อยู่นนทบุรีนะฮะของพี่ตุ๊กตานะฮะน้ำปลาร้า เอาบับเบิ้ลไปไหนหมด
ไม่ได้ปาก
ที่ตัดแล้วนะ ไม่มีเลยเหรอ
อืม
นี่ไงนี่ไงตัดแล้วไม่ใช่เหรอ
ศูนย์หกเด้งหก
ดูคลิปให้อย่างน้อยสักห้านาทีเด้อติดตามให้ด้วยเด้อ
ไหนล่ะเอามาสิ อันนั้น แดงสิบส้มสองนะ
นี่แดงสิบส้มสอง ให้แค่หกหกหกนั่นแหละอันนี้ก็รวมกันหนึ่งอันนี้ก็รวมกันหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวตอนไปส่งของนะฮะเราก็จะแวะไปซื้ออุปกรณ์ ทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ ดี ไอ วาย ด้วยนะฮะ เราจะทำให้คล้ายๆกับที่ พระเอกหมอลำพระเอกลิเกเขาได้กันนี่แหละ
เอาเหลือง
แต่ว่าจำนวนเงินอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ ของพระเอกหมอลำพระเอกลิเกเขาเป็นแบงค์แดงแบงค์ม่วงของเราก็จะเป็นแบงค์เขียวแต่เราก็ต้องไปแลกตังค์ด้วยนะปุ๊ก
เหรอ
เออต้องไปแลกตังค์ที่ธนาคาร ขอแลกแบงค์ใหม่ๆเขา ขอแลกแบงค์ใหม่
อืม
อยากรู้ว่าเป็นอะไรเนาะ เมื่อกี้มีข่าวดีมาเหรอ
ใช่
จาก
ป้าแตน
อ้าวป้าแตนบอกข่าวดีอะไร หืมมีเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่ มีเซอร์ไพรส์ให้ยูทูบเบอร์
โอ้ เขาจะรอเราหรือเปล่าเนี่ย
เราต้องเร่งด่วน
ไลน์ไปบอกในกลุ่มหรือยัง อันนี้ไปที่ ชลบุรี เซรั่มหกโลชั่นสามโอเค น่าจะต้องใช้สองบีนะ
เอาใช้นี่เลย
น่าจะพอดี
อ๋อเลย
ความสูงได้พอดี ความสูงพอดีอันนี้
ห่อด้วย
อันนี้ห่อเฉพาะด้านข้าง ไม่ห่อข้างบนไม่งั้นจะใส่กล่องไม่ได้
อ่า
ห่อเฉพาะด้านข้าง
โอเคเรียบร้อย ติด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 ไหนอ่ะ
เอ้ยไอ้นั่นอยู่ไหนอะคัตเตอร์
ให้พี่แล้วไง
ก็มันต้องห่อเฉพาะด้านข้างต้องตัดด้านบนข้างล่างตูดออก มันจะเลยกล่อง
เดี๋ยว
อืม เอ๊ะ
เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม อืมให้หนาๆไปเลยห่อด้านข้างสองชั้นไปเลย แต่มันเป็นโลชั่นจริงๆแล้วก็ไม่เป็นอะไร เราห่อให้แข็งแรงทนทาน
ใส่ท่าไหน
นี่ไงเซรั่มอีกหก
ไม่ใช่พี่ห่อหนูจะใส่
อ๋อ
ใส่แบบไหนใส่แบบตั้งหรือใส่แบบนอน
ตั้งเลยตั้งเลยอีกอันหนึ่ง โอเค
เป๊ะ พันเลยบอก
อืม ไม่พอ
ใส่กันเลยนั่นแหละหมดนั่นแหละ เออนั่นละรายการ
เดี๋ยวคลิปนี้หลังจากแพ็คของเสร็จแล้วเราก็จะอาจจะไปต่อที่เซอร์ไพรส์ของขวัญพิเศษจากป้าแตน ที่เขากำลังจะมีการแจกกันหรือไม่ก็อาจจะไปต่อที่
หรือ ซื้อของ
ซื้อของ ตอนไปส่งของที่ไปรษณีย์เนาะนะครับยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ดูคลิปให้กำลังใจคู่หูเราสองคนด้วยนะครับผม
ตอนนี้คือรีบไม่กลัวไม่ทันเขา
อืม
เร็ว เออ เออ เลิศ
เวลารีบก็เทปก็จะติดมือเรา
ผมปัน
โอ้ย
ผมปันไม่ด่า มันจะบาดมือเอาเลย อ๋อ
จะได้หนาแน่นแน่นหนาไป
ครับโอเค